สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อาวทิดหล่าพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศอยู่แถวท้องสนามหลวงครับพี่น้องครับ ข้างวัดพระแก้วนะพี่น้องเด้อ ที่แล้วเห็นอยู่นี่จะเป็นสะพานพระราม8พี่น้อง เส้น สายสลิงเหลืองๆนะพี่น้อง3 ทุ่มเพิ่นก็สิปิดไฟตอนนี้2 ทุ่มกว่าก็ยังเปิดอยู่พี่น้อง ครับสนามหลวง ท้องสนามหลวงพี่น้องเปิดไฟงามเสาร์อาทิตย์พี่น้อง นี่ครับนี่วัดพระแก้วพี่น้อง วัดพระแก้วยามค่ำคืนก็จะสวยงามแบบนี้พี่น้อง เห็นปะ งามบ่พี่น้อง บรรยากาศดีครับมื้อนี้ฝนบ่ตกครับพี่น้อง ครับ งามหลายพี่น้องเลย ทางนี้ก็จะเป็น ศาลหลักเมืองครับพี่น้องครับ ศาลหลักเมือง ยามค่ำคืนไฟก็สิสวยงามสะท้อนสวยงามจังซี่แหละครับพี่น้องครับ สะพานพระราม8พี่น้องเอาซูมให้เบิ่งไกลๆแล้วพี่น้องเด้อ นี่คือสะพานพระราม8ครับงามบ่พี่น้อง3 ทุ่มนี่เพิ่นก็ปิดไฟแล้วพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้เอาที่ลาเสร็จประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการกดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้อาวทิดหล่าครับพี่น้องครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ